จ้าเอ๋ จ้าเอ๋พาจะนอนเหรอลูกพาจะนอนโอ้นอนแต่ตุ๊กตา ไปมานอนตรงนี้แหละไปนอนที่นอนเดียว อืม ตรงนี้เอาไว้นอนเล่นกัน อืมแล้วขึ้นไปนอนบนเบาะนะลูก จ้าเอ๋ลูกจ้าเอ๋ แขนเอเล่ปานมกหวกแท้เนาะ เอ๊ะนั่นกองกันเอเล่อยู่แท้ มกหวกหรือปลาลงลีเนี่ยฮะ ขอนเอเล่อยู่แท้ ลูกแม่ น่าฮักเนาะน่าฮักเนาะเอ้า จ้า จ้าสาวเอ้ยสาว หนูน้อยเอ้ยหนูน้อยโอ้มีแต่คนรักหนูนะลูก อืมมีแต่คนรักน้อง เขารักน้องเขานะเอ้ย รักน้องนะลูก จุ๊บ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 อ่ะจุ๊บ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  พากันนอนเล่นเฉยๆ เดี๋ยวก็ตื่นนะ ไม่ได้ถ่ายคลิปนอกบ้านเลยวันนี้น่ะ เพราะว่าหิมะหิมะตกมั้งอ่ะ หิมะตกปล่อยๆฝนตกมาก่อนเขาบอกว่าคืนนี้หิมะจะตก แล้วทีนี้มันมาตกแล้วหิมะนั่นปล่อยๆน้อยเดียวเองเดี๋ยวต้องดูคืนนี้ มันจะตกเยอะไหม เนาะแต่อากาศหนาวมากเลยใช่ไหมบอดี้